สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับ ต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ใช้ในการตกแต่งสวน หรือปรับภูมิทัศน์ ในบ้านในสวนรีสอร์ท สวนสาธารณะซึ่งเป็นที่นิยมกัน ต้นนี้ก็เรียกกันว่าจันผา จันผาเนี่ยมันมีตั้งแต่ขนาดเล็ก ขนาดกลางไม้ขนาดต้นโต แต่ที่อยู่ ที่ตรงหน้าเพื่อนๆที่ผมกำลังถ่ายอยู่เนี่ย เป็นจันผาที่มีต้นที่ก็มีขนาดโตใหญ่โตมาก ต้นก็สามารถ โตได้ถึงประมาณ 6-8 นิ้ว ไอ้ต้นเนี้ยเป็นต้นที่สูงสามารถสูงได้เป็น 20 เมตร มันแล้วแต่สภาพดิน ต้นนี้ผมได้มาจาก เพื่อนบ้านของเพื่อนๆ เขาปลูกไว้ใกล้หน้าบ้าน แล้วเนื่องจากปลูกไว้เป็นหลายๆปีเขาก็ขยาย ต้นกิ่งก้านขึ้นมาแล้วมันก็ดูเป็นที่ กลายเป็นบ้านรกบ้านไปเขาก็ตัดกิ่งมาผมก็เลย ไป ขนมา ชำไว้แถวข้างๆไอ้โกดังเก็บของที่ร้านผม ต้นนี้ปลูกกันมาผมเอามา 3-4 ต้นเนี่ยผมก็มาชำไว้แล้วก็ อายุเนี่ย2 ปี 2 ปีปลูกไว้ในบริเวณดินที่เป็นบริเวณทำโกดังเก็บของมันจะเป็นพวกเศษหินทรายอะไรต่างๆเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นนี่คือสภาพดินที่ จันผาชอบ จันผาก็จะชอบดินที่เป็นดิน เป็นหินดินปนทราย แห้งแล้งปกติเขาจะพบในบนภูเขาหินปูนซะส่วนใหญ่ อายุเขาจะยืนมาก นานเขาจะตายอายุของเขามากยืนมากเป็นหลายๆ 70-80 ปีแล้วหลายคนก็บอกอย่างนั้นในหลายตำรา พอตายแล้วมันจะมีแก่นเป็นสีแดงๆซึ่งมีเดี๋ยวจะบรรยายสรรพคุณกันต่อไป ลักษณะพื้นที่ปลูกก็คืออย่างที่บอกเขาชอบดินที่มีระบายน้ำได้ดีแต่ถ้าเป็นหินปูนและพวกดินหินทรายอะไรพวกนี้เขาจะชอบมาก ตรงนี้ผมปลูกไว้ชายคาเลย แต่เนื่องจากจริงๆมันน่าจะไม่น่าจะเหมาะแต่ว่าเนื่องจากเป็นดินหิน เศษหินก่อสร้างที่มา กองไว้เพราะฉะนั้นมันจะไม่เก็บน้ำเพราะฉะนั้นเขาจะเติบโตได้ดี2 ปีแล้ว แล้วก็มีกิ่งก้านของเขาค่อนข้างที่จะออกมาค่อนข้างเยอะ เพื่อนๆจะเห็น ลักษณะของเขาต้นของเขาเนี่ยไอ้ต้นเนี้ยประมาณตอนนี้ประมาณ5นิ้วเศษๆจะเป็นปล้องๆขึ้นไป ใบของเขาจะแตกขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อนๆจะเห็น เราสามารถที่จะดึงได้ แต่ข้อควรระวังก็คือถ้าไอ้ใบของไอ้จันผาชนิดเนี้ยค่อนข้างจะคม ถ้าเพื่อนทำงานกับเขาไม่ใช้ถุงมือเนี่ย เผลอแป๊บเดียวมันก็จะบาดแขนบาดขาของเรา แล้วสำคัญก็คือพอเรามีเหงื่อพอเราไปตัดมาปุ๊บเราจะรู้สึกคันแต่ไม่มากแต่มันทำให้เราคันได้เพราะฉะนั้นต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ใส่ถุงมือให้เรียบร้อย ในการที่จะทำงานกับจันผา เพราะฉะนั้นนี่คือสภาพของเขา ผมถ่ายให้ดูทั้ง3ต้นเลยนี่เป็น ในสวนผมนี่จะมีตั้งแบบใหญ่และขนาดกลางแล้วจันผาขนาดเล็กๆเดี๋ยวผมจะไปเปรียบเทียบให้ดูกัน นี่หลาย ใน 2-3 วันที่ผ่านมาผมตกแต่งบริเวณนี้ผมก็ตัดกิ่งไอ้พวก ตาของเขาที่ออกแขนงผมเอาไปชำวิธีชำก็ไม่ยากเนื่องจากเขาเป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำชอบดินที่ระบายน้ำดีก็ใช้ หินทรายแล้วก็ไอ้เศษวัสดุต่างๆนะไอ้พวกหินทรายเนี่ยเอาไปใส่กระบะหรือว่ากระถางแล้วก็ ตัดไอ้พวกนี้ออกแล้วก็พยายามริดใบให้ ตัดยอดมันหน่อยนึง แล้วก็เอาไปชำไว้ในที่ร่ม รดน้ำอาทิตย์ละครั้ง สักประมาณ6เดือนจะมีรากออกประมาณนิ้ว2นิ้ว นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะ เอานำไปปลูกได้นี่คือธรรมชาติของมันผมยังไม่ได้ตัดต้นนี้เขาจะมีกิ่งแขนง เขาจะขึ้นมาแบบนี้ ซึ่ง จริงๆโดยปกติเขาจะไม่ปล่อยไว้เยอะอย่างนี้เราก็พยายามตัด ตกแต่งเพื่อความสวยงามแล้วแต่ความไอเดียของแต่ละคน ก็เอาไปปลูกใหม่ได้อันนี้เริ่มตัดได้แล้ว นี่คืออย่างใบที่ผมบอกใบของเขาเนี่ยยาวประมาณเมตรถึงเมตรครึ่ง ความกว้างประมาณ6เซน แล้วก็ ยอดแหลมอย่างที่ผมบอกใบหนาแล้วก็ เป็นมันแต่ขอบของเขาค่อนข้างจะคมหน่อยนึง เวลาเขาออกดอกเนี่ย เขาจะออกมาตรงปลายยอดข้างๆตรงยอดมัน แล้วออกมาเป็นพวงใหญ่ ออกมายาวประมาณเมตรดอกสีขาวตรงกลางสีแดงมีกลีบ เป็นดอกก็เป็นช่อหลายดอกเชียว ตรงกลางสีแดง แล้วพอมันเป็นลูกก็จะกลายเป็นสีเขียวค่อยๆแก่คล้ำ พอเม็ดแก่ๆเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บ แก่ที่สุกแล้วเนี่ยเอามา เพาะในกระบะทรายก็สามารถขยายพันธุ์ได้อีกชนิดหนึ่ง เขาไม่ชอบน้ำ เขาชอบดินที่ระบายน้ำได้ดีนั่นคือสิ่งต้องควรระวัง สำหรับคนที่ชอบอยากจะลองขยายพันธุ์จันผา หรือวิธีการหนึ่งเนี่ยอย่างต้นนี้เนี่ยผมอยู่ใกล้ๆกับโกดังเก็บของเพราะงั้นอีกไม่นานมันจะสูงขึ้นไป ยันหลังคาผมวิธีการก็คือเราอาจจะตัด อย่าไปตัดตรงไอ้ปลายๆมันไอ้แบบไอ้สักประมาณสักเม็ดหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเรามาตัด แล้วเราก็ไปฝังทรายหรือฝังหิน ในบริเวณที่ระบายน้ำได้ดีไว้ในที่ร่ม มันก็ออกรากขึ้นมาเอง เป็นพืชที่เขาสะสมอาหารไว้ในต้นค่อนข้างเยอะ แต่สำคัญก็คือว่าเวลาเราไปเพาะไปชำในกระบะทรายในกระถางเนี่ยเราต้องพยายามที่จะตัดใบของเขาให้มันน้อยลง เพื่อจะลดการคายน้ำ แล้วก็จะใช้อาหารที่สะสมในลำต้นของเขาเนี่ยมากระตุ้นให้ออกรากเพื่อความอยู่รอด นั่นคือทริคในการที่จะปลูกจันผา เนี่ยจันผาไอ้ของผมเนี่ยไอ้ต้นพวกเนี้ย 2-3 ต้นที่ผมจะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยผมคงต้องตัด ไม่ให้มันสูงขึ้นไปเลยหลังคา เพราะฉะนั้น ปีนี้ก็คงจะเริ่มโครงการกันละ อย่างต้นนี้เนี่ยก็คงตัดถึงโคนต้นเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงที่โคนเพื่อนๆจะเห็น มันมีรากออกมาแล้ว นี่มันหมายถึงอะไรนี่คือสัญชาตญาณความเอาตัวรอดของต้นไม้ ที่เราเห็นก็คือว่า ต้นจันผาต้นนี้เป็นพันธุ์ใหญ่ อย่างที่ผมบอก 6-8 นิ้ว แต่สิ่งที่ผมเอามาปลูกต้นหนึ่งข้างล่างเนี่ย มันเริ่มที่จะมีปัญหาแล้ว มันก็เริ่มมีรากออกมาแล้วเริ่มมีรากเพื่อจะ ลงดินเพื่อจะค้ำประคองเพื่อเอาตัวรอดของมัน เพราะงั้นผมก็คงจะช่วยมันได้ก็คือ ตัดตรงนี้เลยออกไปฝังดินแต่เนื่องจากต้นมันใหญ่มากอ่ะผมคงต้องตัดครึ่งแบ่งเป็น2ต้น นี่ก็คือวิธีการ มันแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนในการที่จะ ขยายพันธุ์ นะครับ อันนี้ก็มาโชว์มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน จันผาเป็น ไม้ที่สวยงามมากในการปรับภูมิทัศน์โดยเฉพาะไอ้ต้นเนี้ยมันแตกกิ่งก้าน ได้เยอะมากและสวยงามเพราะฉะนั้น ต้องการพื้นที่ ต้องการไอ้ location ที่เหมาะ สำหรับ ในการที่จะไปวางเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆจะปลูกต้องศึกษาสายพันธุ์ให้ดี ไอ้ต้นเล็กๆเนี่ยไอ้จันผาขนาดกลางเดี๋ยวผมจะไปเปรียบเทียบให้ดู นี่ก็อีกต้นหนึ่ง อันนี้มันแตกออกมาสวยงามเลย แต่ว่าไอ้นี่ก็เป็นพันธุ์ใหญ่เหมือนกันอีกต้นหนึ่งผมยังไม่ได้แต่งข้างๆโกดังเก็บของของผม ไอ้ต้นนี้เป็นพันผาเป็นจันผาขนาดที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆต้นของเขานี่จะเล็กแปลนลงมาสักประมาณไม่เกิน3นิ้วเพื่อนๆจะเห็นได้เหมือนกัน มันจะโตไม่ค่อยมากความสูงก็ประมาณสัก10 เมตรอะไรต่างๆเนี่ยก็เราตกแต่ง ได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นในพวกนี้สามารถที่จะเอามาปลูกในบ้านได้ และตกแต่งสวยงามได้ เราสามารถที่จะทำให้มันเกิดเป็นกิ่งเป็นอะไร ตามจินตนาการของเรา เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องเลือกดูไว้ดี ว่าถ้าจะปลูกจันผาแล้วมันเป็นพันธุ์แบบไหน แต่ถ้าไปเจอพันธุ์แบบที่ผมบอกเนี่ยพันธุ์ต้นที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย มันค่อนข้างที่จะโตมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นพื้นที่แคบๆเพื่อนๆจะ ค่อนข้างที่จะ มีปัญหาในการจัดการตอนมันอายุมากขึ้น สรรพคุณของจันผามัน แก่นของเขาเนี่ย มันซึ่งผมก็ไม่เคยเห็น ผมดูในตำรามาบอกเพื่อนๆให้ทราบแค่นั้นเอง เพราะว่าแก่นของมันเนี่ยก็คือถ้าต้นขนาดนี้มันยังไม่มีแก่น ถ้าเกิดมันตายขึ้นมาข้างในมันก็จะเป็น ไส้แล้วก็กลวงมันไม่มี แต่ว่าถ้าเกิดเป็นภูเขาหินปูนที่เราเห็นกันในรูปภาพอะไรเวลาไปเดินป่าไอ้ตัวนั้นน่ะมันน่าจะมีแก่น ว่าแก่นสีแดงแล้วมันจะหอมแล้วก็ เขาเอามาใช้ในการรักษาโรคแก้ไข้แก้ไอ หรือว่าพวกไอ้ เลือดออกตามไรฟันมันมีสรรพคุณพวกดี รักษาไอ้ ดีไอ้ไตพิการดีพิการอะไรทำนองเนี้ย เมล็ดก็รักษาดีซ่าน ซึ่งเขาบอกกันว่าอย่างนั้น ซึ่งผมก็ยังไม่เคยเห็นแก่นมันเพราะฉะนั้นก็คงไม่ลงลึกไปมาก เพียงแต่บอกว่ามันมีสรรพคุณในทางยา มันสามารถที่จะไปรักษาโรคต่างๆได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองดู ต้นนี้เป็นต้นที่สวยมากถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่สักประมาณ 100-200 ตารางวาแล้วก็ พยายามที่จะปลูกอย่าปลูกใกล้อาคารแล้วก็ เสาไฟฟ้า ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ต้องการที่จะ จัดการดูแลจัดการก็ไปปลูกไว้ตรง บริเวณที่ต้องการภูมิทัศน์ดีๆถ่ายรูปเป็น checkpoint อะไรต่างๆมันก็จะ เพิ่มความสวยงามให้กับสวนของเพื่อนๆได้ นะครับ ก็วันนี้ก็ แนะนำให้รู้จักกับ ต้นจันผายักษ์ผมตั้งชื่อเองว่าเป็นจันผายักษ์เพราะมันเป็นพันธุ์ที่ใหญ่มาก เราจะเห็นในภูเขาหินปูน หลายๆที่ที่เขาปลูกแล้วปล่อยทิ้งไว้มันจะขึ้นโตมาก แล้วสวยงามมากมันจะแตกกิ่งก้าน ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยกดติดตามช่องสวนป่าสิรินันดาห้วยยอดตรังด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ